สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดมหาวิทยาลัยดงดอก มีเซเว่น มีอเมซอน มีตลาด แล้วก็มินิบิ๊กซีร้านขายยา แล้วก็มีนักศึกษาเยอะมากจ้า ปะมันมีตลาดข้างบนตรงนี้
Park too.
เออ มี food court ด้วย food park ดงดอก เป็นห้างแบบเปิดๆโล่งๆนะทุกคนไม่มี เอ ซี อะไร นี่ เรียกว่า ตลาดมหาวิทยาลัยแห่งชาติมีศูนย์อาหารแล้วก็มีตลาดสด มีรองเท้า มีกระเป๋า มีหมวก ได้หมวกสวยจัง ฟ้าศูนย์อาหารอยู่ทางนี้ ไปดูไหม
Yes.
ไปดูว่าเขาขายอะไร เนี่ยเดินไปตรงเนี้ย อุ๊ย ศูนย์อาหารเป็นห้องแอร์พุ่นเด้อ ป๊าป๊าศูนย์อาหารมี เอ ซี ด้วย
Yeah.
นี่อันนี้คือศูนย์อาหารนะจ๊ะทุกคน ก็ดีอยู่นะ มีที่นั่งมีข้าว โอ้ย ราคาถูกมากเลยป๊าป๊าถูกอยู่นะ
The menu?
เออ
ร้านข้าวซอยเมืองศรี
ราคาถูกกว่าข้างนอกอยู่นะทุกคนประมาณ ยี่สิบห้าพันสามสิบพัน เออก็ดี
Yeah, cheaper than Big C.
ใช่ ถูกกว่าข้างนอกเลย ข้างนอกตีประมาณห้าสิบสี่สิบห้าห้าสิบพัน แล้วก็เป็น เอ ซี ด้วย มีที่นั่งเยอะด้วย เออ แต่สุดยอดสุดยอด ออกมาจากศูนย์อาหารแล้วจ้า
I wonder how much the wigs are here.
อะไรนะ
Wig, how much here?
I did I not see yet.
Yeah.
เอ้ามันไม่มีทางลง ทางลงอยู่ตรงนู้น Just ร้านซ่อมผ้าด้วย ผ้าถุง เดี๋ยวเราจะออกจากตรงนี้นะทุกคน เราจะไปอเมซอน มันมีตลาดสดด้วยทางนู้น ก็มีของขายเต็มเลย
ไปเบิ่งวิกก่อน
ไหนอยู่ไหน มีเยอะแล้วนะ มีตั้งสองอันแล้ว ของเยอะมาก นั่นไง นั่นไง ทุกคน ต่อจากตลาดตรงเนี้ย
I did not expect it.
เป็นตลาดสด ต่อจากตรงที่ขายเสื้อผ้าเนี้ย แล้วก็เป็นตลาดสดเลย อู้ดีจัง ไปไปดู ทุกคนมันคือตลาดสดแหละ สงสัยจะได้ย้ายที่อยู่มาอยู่แถวนี้แล้ว ป๊าป๊าชอบ
เป็นสุดเป็นสุดเลยแบบห้านทำอินนี่ มีเครื่องที่เขาแบบคุยมันเป็น นี่เด้เครื่องพวกลงไปนี่เด้เฟซทูเฟซ ถ้าเราเชื่อได้มันถูก นี่มันเป็นสุดเลยเออเป็นสุดส่งก็ได้ ก็ใส่ก็ได้
อันนี้อีหยังอยู่ทางในนี่
อ้าวใบเตย เชื่อได้ถุงก็ได้ ใส่ครีมตัวนี้ กินต่ำก่อน
อ๋อ นี่ใบเตย
เลือกเลยเลยเดี๋ยว
อยากได้อัน อันนี้อันขายจังได
ก้อนละสอง
เอาสิบพัน อันนี้เหรอจ๊ะ
คือกันราคา
เอาอันนี้สิบพัน
อันนั้นสิบพัน
อยาก โดย ทุกคนในตลาดสดก็มีศูนย์อาหาร ในกล้องอาจจะไม่ชัดนะทุกคน มืดๆหน่อยนิดนึงไม่มีไฟเลย มาดู ฝั่งโซนฝั่งทางนี้บ้างนะทุกคน มันจะออกมาจากเมืองนิดนึงนะคะ มีร้านสกายมาร์ทแล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนนี่เรากำลังจะไปกินกาแฟ เดี๋ยว ข้ามถนนก่อน อเมซอนก็ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่แต่ไม่มีคนเลยอ้วน <laughs>
Yeah, to the opposite problem.
อืมอืม ก็คือข้ามไปตรงนั้นก็คือเข้าไปในมหาลัยแล้วทุกคน โอเคปะไปดูกัน